อาโมริมไม่รับปากโอนาน่าตัวจริง ชมฮอยลุนด์มืออาชีพ รูเบน อาโมริมเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบฟูแล่มว่านายด่านอย่างอังเดโอนาน่านะครับสลัดอาการเดี้ยงแต่ไม่การันตีมีชื่อส่งแข่ง ด้านกองหน้าอย่างลาสมุสฮอยลุนนะครับรับมือกับกระแสเชื่อมโยงการย้ายออกได้ดี อังเดโอนาน่านะครับมือหนึ่งซีซั่นก่อนเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าตั้งแต่เริ่ม training camp นะครับเวลานี้หายขาดแล้วนะครับทว่าแมตช์เปิดหัวที่แพ้อาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งไร้ชื่อใช้งานนะครับเป็นเอาตายบายินดีนะครับที่ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงทว่าก่อความผิดพลาดจนพังขณะที่ชื่อของสำรองมือเก่าอย่างทอมมี่ตันนะครับจึงเกิดกระแสเรียกร้องให้โกวัยยี่สิบเก้าปีกลับมาทว่าบอสชาวโปรตุเกสนะครับไม่รับปากโอนาน่าพร้อมเล่นนะครับสถานะของเขาเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อน ดังนั้นไว้มารอดูตอนแข่งขันนะครับใครจะได้เป็นผู้รักษาตัวจริง การเปิดปากของกุนซือชาวโปรตุเกสนะครับลิซานโดมาติเนสก็ยังไม่พร้อม ส่วนนุเซมัสซาอุยนะครับก็ยังอยู่ในนอกกลุ่ม ส่วนคนที่เหลือนะครับฟิตและพร้อมลงสนาม รูเบน อาโมริมนะครับยังพูดถึงลาสมุสฮอยลุนนะครับซึ่งเตรียมถูกปล่อยตัวออกก่อนเส้นตายหนึ่งกันยายน ว่าปฏิบัติตัวเหมือนมืออาชีพ ไม่สร้างปัญหารบกวนบรรยากาศการทำงาน เขาสามารถรับมือกับกระแสเชื่อมโยงการซื้อขายแบบผู้เล่นมืออาชีพ ส่วนบอสวัยสี่สิบ ปีเสริมนะครับก็ไว้รอดูจนกว่าตลาดจะปิดตัวลง จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงกระจ่างขึ้นนั่นเองนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบข่าวสารฟุตบอลแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ